สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม มีต้นไม้สวยงามมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่า Dieffenbachia Hybrid ชื่อไทยคือต้นกระทุงเพชรสยาม ลักษณะใบของเขาเป็นรูปขอบขนานปลายใบหม่น พื้นใบสีเหลืองทอง เส้นกระดูกสีขาวสลับกับเขียว มีสีเขียวเข้มกระจายทั่วใบโดยเฉพาะขอบใบ ต้นไม้ชนิดนี้มีลักษณะใบที่สวยและโดดเด่นอย่างมาก สำหรับลำต้นของเขามีสีเขียวเข้ม ก้านและกาบมีสีเขียวเหมือนกัน ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มขนาดกลาง สูงอยู่ประมาณ1เมตร50ถึง2เมตร50เซนติเมตร เป็นต้นไม้ที่เหมาะสำหรับประดับสวนได้อย่างดี สำหรับวัสดุปลูกของต้นไม้ชนิดนี้ ใช้วัสดุปลูกอะไรก็ได้ สำหรับในการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากมาก รดน้ำวันละครั้งหรือ2วันครั้ง ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ชอบแสงแดดจัด ชอบแสงแดดรำไร และเป็นต้นไม้ที่ทนร่มได้ดี สำหรับคนที่ตามหาต้นกระทุงเพชรสยาม ทางสวนเราก็มีจำหน่าย มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้นไม้ชนิดนี้นำไปปลูกที่บ้าน ติดต่อได้ที่ 0988861492 Facebook สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม หวังว่าต้นไม้ที่นำเสนอวันนี้ก็คงถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย สำหรับช่องทางติดต่อทางสวนเรา มีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม